สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆทุกคนนะคะเจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะในคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็คลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็จะมาตอบคำถามของน้องๆนะคะซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้เจอคำถามเยอะมากจากน้องๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามเดิมๆที่แบบว่าถามแบบเยอะจริงๆนะคะวันนี้พี่กระต่ายก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปตอบคำถามให้กับน้องๆหลายๆคนนะคะแต่ว่าจริงๆพี่กระต่ายก็ทยอยทยอยตอบไปในเอ่อ YouTube ด้วยนะพยายามที่จะตอบให้ได้ทุกคนนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำคลิปที่แบบว่าตอบคำถามยอดฮิตเลยนะคะว่าที่พี่ต่ายเจอคำถามบ่อยๆนี่มีอะไรบ้างนะคะพี่ต่ายก็ list มาประมาณแบบเยอะอยู่นะประมาณสิบคำถามอะเอาสิบคำถามพอ <laughs> ที่แบบว่าเยอะจริงๆนะคะข้อแรกเลยนะคะที่เจอเนี่ยก็คือเจอบ่อยมากคำถามนี้ก็คือพี่กระต่ายใช้แอปอะไรคะความหมายของพี่ต่ายพี่ต่ายคำถามนี้น่าจะหมายถึงว่าพี่ต่ายใช้แอปอะไรหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อคลิปลง YouTube ใช่ไหมคะน่าจะเข้าใจถูกใช่ไหมคะเช่นแอปแอปเช่นแบบว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันมีเสียงเพลงหรือว่าทำยังไงที่แบบเอออัพคลิปลงพี่ต่ายคิดว่าน่าจะถามว่าใช้แอปอะไรน่าจะเป็น คำถามนี้ถูกต้องไหม อ่าพี่กระต่ายไม่ได้ใช้แอปค่ะไม่ได้ใช้แอปจากมือถือนะคะในการทำคลิปแต่ละคลิปของพี่ต่ายเนี่ยและอัพลง YouTube เนี่ยพี่กระต่ายจะใช้โปรแกรมตัดต่อนะคะอ่าชื่อโปรแกรมว่า Sony Vegas Pro สิบสาม นะคะเป็นโปรแกรมตัดต่อนะคะพี่ต่ายตัดต่อในเอ่อในโน้ตบุ๊กนะคะไม่ได้ใช้แอปในโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้คือเจอบ่อยมากๆ <laughs> อันที่สองก็คือพี่กระต่ายใช้กล้องอะไรถ่ายคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่แล้วก็อยากให้รีวิวกล้องค่ะกล้องที่พี่กระต่ายใช้อัด คลิปนะคะอย่างตัวนี้คือตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้ <laughs> คือเอ่อ Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะซึ่ง เป็นกล้องที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็เวลาที่เราถ่ายคลิปค่อนข้างที่จะโฟกัสได้ดีนะคะแล้วก็ เอ่อเขาจะมีกล้องอยู่ข้างหน้าเขาจะมีแบบสามารถพับขึ้นมาแบบเป็นหน้าจอที่แบบว่าเซลฟี่ได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยอย่างพี่ต่าย อัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นก็จะเห็นตัวเองอยู่ในกล้องนะคะเพราะว่าฝามันเปิดขึ้นมาได้เดี๋ยวพี่กระต่ายจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าเป็นตัวไหนนะก็คือกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ ราคาเท่าไหร่คะราคาอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสามพัน หรือว่า สองหมื่นสี่พัน นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าอยากให้พี่กระต่ายรีวิวกล้องให้ดูจังเลยค่ะก็จะบอกว่าอยากรีวิวเหมือนกันเพราะว่าคำถามที่เจอเยอะมากแต่ว่าพี่กระต่ายมีกล้องตัวนี้ตัวเดียวอ่ะเอาไว้มีโอกาสที่แบบว่ามีอีกกล้องนึงนะคะที่สามารถเอามาเอามาสลับใช้กันได้เดี๋ยวพี่กระต่ายจะรีวิวกล้องให้ดูนะคะแต่ว่ากล้องตัวนี้พี่ที่พี่ต่ายบอกคร่าวๆก็คือเขาจะ อืมตอนที่พี่ต่ายไปซื้อกล้องครั้งแรกอ่ะ เอ่อตอนนั้นตัดสินใจอยู่สองอย่างก็คือตัวตัวโซนี่กับตัว Fuji เอ็กซ์ เอ ทู นะคะ ตอนนั้นที่พี่ต่ายซื้อตอนปลายเดือนธันวาของปีที่แล้วนะคะ เดือนธันวาปีห้าแปดนะคะ ตอนนั้นกล้องฟูจิมาใหม่เลย และกระแสแบบแรงมากว่าถ่ายภาพสวยถ่ายภาพสวย ทีแรกพี่ต่ายจะเอากล้องตัวนั้นแล้ว แต่แบบว่าเอ่อพอดีมีเพื่อนที่เพิ่งซื้อตัวนั้นไปนะคะ พี่ต่ายลองเอาถ่ายภาพภาพสวยจริงๆ ภาพสวยจริงๆเลย เพราะว่าโทนสีของเขามันจะออกแบบนวลๆ คือแบบเออออกมาแล้วสวย และเวลาถ่ายภาพนิ่งนะคะ สีมันจะแบบอมชมเหมือนขาวอมชมพูอ่ะ มันจะแบบคล้ายๆกล้องฟุ้งฟิ้งอ่ะ แต่พอเอามาถ่ายวิดีโอมันไม่ค่อยเวลาที่เราพูดเวลาที่เราคุยแบบเนี้ย มันไม่ค่อยโฟกัส บางทีภาพมันจะเบลอๆ พี่ต่ายก็เลยเลือกเป็นตัวโซนี่แทน เพราะว่าหลักๆเลยพี่ต่ายจะเอามาทำคลิป เพราะว่าคือเริ่มแรกเดิมทีไม่ได้จะแบบมาทำคลิปลง YouTube นะ แต่แบบว่าด้วยความที่พี่ต่ายชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบขึ้นดอยเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเข้าป่าไม่ค่อยเกี่ยวเพราะว่าตัวนี้เข้าป่าแบบลำบาก <laughs> แบบไปเที่ยวหรือไปอะไรแบบนี้พี่ต่ายอยากจะเก็บภาพเหล่านั้นไว้ค่ะ จนแบบเออหลายๆคนก็แนะนำว่าถ้าจะเน้นถ่ายวิดีโอก็ตัวนี้เลย แล้วก็น้ำหนักเบาแล้วราคาก็ไม่ได้แบบโอ้โหสูงมากอะไรเงี้ย ก็เลยตกลงปรงใจที่ตัว Sony Vegas เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ตัว Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัว Sony เนี่ยเวลาถ่ายภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอบางทีมันจะติดเหลืองๆนิดนึง มันจะติดโทนแบบโทนสีเหลืองๆส้มๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ตัวคำถามต่อไปพี่กระต่ายเป็นคนจังหวัดอะไรคะ พี่กระต่ายเป็นคน <laughs> อ๋อ พี่กระต่ายเป็นคนจังหวัดอะไรคะ อ่า เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเด้อ เป็นสาวลาวค่ะ <laughs> พี่กระต่ายเป็นสาวอุบลราชธานีนะคะ แต่ว่าถ้าใครเจอพี่กระต่ายก็กระโดดเข้ามางับหู เอ้ยไม่ใช่ กระโดดเข้ามาทักทายได้ ค่ะ ก็เป็นสาวอุบลเด้อ สาวอุบลบ้านเฮา อ่ะ คำถามต่อไป ผงพิเศษ อ๋อ พี่กระต่ายเคยทำคลิปเกี่ยวกับผงพิเศษรักษาสิวนะคะ ซึ่งแบบว่าคือเป็น เป็นสูตรที่พี่ต่ายใช้เองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย สิวมันยุบเร็วจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆ คือจะมีสองสูตร คือสูตรแรกผงพิเศษผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ทาทั่วหน้านะคะ แล้วก็ทั้งคืนนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นผงพิเศษผสมมะนาว ตัวนั้นน่ะจะพอกหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ล้างออก ถ้ามันผสมกับมะนาวไม่แนะนำให้ เอ่อพอกไว้ทั้งคืน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกัดหน้าเราจนเกินไป เพราะมันมีน้ำมะนาวเป็นส่วนประกอบนะคะ น้องๆก็จะเข้ามาถามพี่ต่ายเยอะมากว่าพี่ต่ายหนูอายุสิบปีใช้ได้ไหม หรือว่าพี่กระต่ายหนูอายุอายุเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้ คือเจอเยอะมาก เอ่อต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าเป็นผงพิเศษผสมกับน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ย จริงๆแล้วถ้าหนูมีสิวนะ สิบสอง ปีเนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ผสมกับน้ำมะนาว พี่กระต่ายเอาชัวร์ๆให้แนะนำนะ ด้วยความที่เขาจะเป็นน้ำมะนาวมันจะเป็นกรดผลไม้เหมือนบางทีมันอาจจะระคายเคืองได้ถ้าเด็กจนเกินไปเนี่ยนะ พี่กระต่ายก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเป็นผงพิเศษกับมะนาว สัก สิบห้า ปีค่อยใช้นะคะ หรือว่า เออสักสิบอายุสักสิบห้าปีเนี่ยค่อยๆเริ่มใช้นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบผสมกับน้ำเปล่าธรรมดาสิบสองปีก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่เอ้ยสิบสองปีพวกหนูเป็นสิวกันแล้วเหรอลูก พี่ต่ายเป็นสิวครั้งแรกตอนอายุสิบสี่ปีนะ เออ อ่ะจบไปแล้ว ต่อไปก็คือพี่กระต่ายค่ะบอกวิธีการรักษาสิวให้หายหน่อยค่ะ ให้สิวหายขาดเลยนะคะ ให้แบบให้ไม่มีสิวอีก คือเจอเยอะมาก คือต้องบอกก่อนเลยว่า วิธีรักษาสิวให้หายเลยอะ ถ้าถามพี่ต่ายนะ ไม่มี เพราะพี่ต่ายเนี่ยเป็นสิวตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีจนตอนนี้อายุ สามสิบสอง สามสิบสาม ปี ตอนนี้ก็ยังเป็นสิวอยู่นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะดูแลให้มันไม่เห่อขึ้นเยอะกว่าเดิม หรือว่ารักษาให้มันแบบไม่ได้เยอะจนเกินไปนะพอมีมีวิธี เพราะว่าพี่ต่ายเคยทำคลิปรักษาสิวด้วยตัวเองอยู่นะคะ ก็ลองไปดูนะคะ แต่ถ้าจะให้หายขาดเลยแบบถาวรน่ะ เออไม่มีอ่ะ พี่เอาอันนี้โดยส่วนตัวตัวเองนะ เพราะว่าไม่มี เพราะว่าทั้งหาหมอทั้งแบบโหหาหมอนี่แบบเยอะมาก แล้วก็รักษาด้วยตัวเองก็เยอะ แต่ว่าสาพี่ต่ายมีวิธีแค่แบบรักษาให้มันบรรเทาให้มันไม่เห่อขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปเนี่ยเจอเยอะมาก บอกว่าพี่กระต่ายคะรักแร้หนูดำทำยังไงคะ บอกวิธีรักษารักแร้ดำหน่อย <laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่กระต่ายจะทำคลิป อ่า คนที่มีปัญหารักแร้ดำนะคะ เพราะว่าเจอคำตั้งแต่พี่ต่ายปล่อยคลิป เอ่อ แว็กขนรักแร้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะกระแสค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็จะมีน้องๆหรือว่าแบบเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะคะ เข้ามาถามเยอะมากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรักแร้ดำทำยังไงนะบอกหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่กระต่ายก็จะแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ ให้วิธีการเกี่ยวกับการรักษารักแร้ดำให้มันดีขึ้นนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ แล้วก็ เอ่อ เออ อันนี้ก็เจอเยอะมากเลย บอกว่าพี่ต่ายช่วยบอกวิธีการรักษารอยดำให้มันหายเร็ว หรือว่าให้มันหายแบบไวๆด่วนๆเลยได้ไหม <laughs> เจอเยอะมากปัญหาเกี่ยวกับรอยดำเกี่ยวกับสิวนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า ปกติแล้วรอยดำถ้าเราไม่ทำอะไรเลยปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมันหายได้เองนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพราะว่าเซลล์ผิวของเราเนี่ยเขาจะมีการผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ประมาณแบบ สามถึงสี่ เดือนถึงจะหาย แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากให้มันหายเร็วๆเนี่ยภายในหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเลย ขัดผิวบ่อยๆ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง เช่นอาจจะขัดด้วยมะขามเปียกนะคะ หรือว่าขัดด้วยเอ่อพวกกากกาแฟหรือว่ากากกาแฟผสมโยเกิร์ต หรือว่าแบบมะขามเปียกบวกน้ำผึ้ง เพราะว่าพวกสูตรเหล่านี้มันจะเป็นสูตรที่แบบว่าเร่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ใช้พวกยาลดรอยดำนะ ไปหาซื้อตามร้านคลินิก แต่พี่ต่ายเคยมีคลิปที่แบบลดรอยดำแบบเร่งด่วนนะคะ ลองเข้าไปหาดูนะคะ จะบอกวิธีค่อนข้างจะละเอียดเลยนะคะ ก็สามารถ ถ้าเราทำตามนี้คือแบบทายาแล้วก็ขัดผิวนะคะ รอยดำก็จะจางเร็วขึ้นนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งนี่คือเริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะว่าพี่ต่ายก็เป็นคนที่แบบว่ารอยดำแบบจากสิวแบบเยอะเยอะเหมือนกัน อันนี้คือทาครีมช่วยนะคะ แต่ก็ เร็วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนหายเร็วนะคะ อ่ะต่อไป อ๋อ บอกว่าพี่กระต่ายขาเจอเยอะมากเลย จากน้องๆบอกว่าพี่กระต่ายคะช่วยสอนทำปกใน YouTube หน่อย ปกที่มันเป็นแบบเป็นปกข้างหน้า YouTube อะค่ะ เจอเยอะมากประมาณแบบส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะคะ ให้พี่กระต่ายแบบเออ request มา เอาเป็นว่าถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะทำจะจะสอนการทำปกแบบคร่าวๆ เอาเข้าใจง่ายๆ ให้ให้ได้ทราบกันนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันเนาะก็รอก่อนนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้คำถามยอดฮิต พี่ต่ายเคยมีทำพี่ต่ายเคยทำคลิปที่เป็นแบบ สูตรลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน ซึ่งสูตรนั้นจะเป็นเอ่อ หมักเอ่อโซดากับ โซดากับ นมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆมาถามหลายคนมากเลยว่าอายุเท่าไหร่กินได้คะ แล้วก็มันลดจริงหรือเปล่าคะ เออ ก็จะบอกว่าถ้าอายุเท่าไหร่กินได้เหรอพี่ต่ายแนะนำว่าสัก สักสิบห้าหนูค่อยกินไหมลูก <laughs> ถ้าสมมติว่าเรายังเด็กๆอยู่แล้วอาจจะ อาจจะอ้วนหรือว่าอวบนะคะ พี่ต่ายว่าปล่อยให้มันเป็นตามแบบเป็นสมวัยแล้วกันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเริ่มรักสวยรักงามแล้วแล้วอยากลดความอ้วนจริงๆพี่ต่ายแนะนำว่าสักสิบสองปีหนูค่อยกินนะคะหนูค่อยค่อยดื่มนะคะ แล้วก็ถามว่าลดจริงไหมโดยส่วนตัวพี่ต่ายลดจริง เพราะว่าพี่ต่ายทำแล้วได้ผลถึงทำคลิปแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ตอนที่พี่ต่ายกินตอนนั้นน่ะพี่ต่ายกินต่อเนื่องประมาณเกือบเกือบเดือนนะประมาณยี่สิบกว่าวันเกือบเกือบเดือนเกือบเกือบเดือนเลยแหละ ตอนนั้นพี่ต่ายน้ำหนักลงไป ห้าโลนะคะ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ใช้วิธีการกินอันนั้นอย่างเดียว เพราะว่าสูตรนั้นนะคะมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นสูตรที่แบบว่าช่วยดีท็อกซ์ร่างกายเหมือนช่วยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของที่เป็นนมเปรี้ยว แล้วก็ในนมเปรี้ยวนั้นนะคะจะมีพวกแลคโตบาซิลลัสพวกนั้นมันจะช่วยในเรื่องของแบบระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่ง อืมอย่างบางทีเรา พี่ต่ายจะบอกยังไงดี เหมือนอย่างบางทีเรากินอะไรที่มันเยอะๆเข้าไปหรือว่าแบบมันจะช่วยเรื่องของการแบบขับของเสียออกอะแล้วช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายระบบดีท็อกซ์ร่างกายค่ะแล้วก็ทำให้เรากินอาหารได้น้อยลงนะคะคือสูตรนั้นนะลดจริงๆแล้วก็ถามว่าลดจริงๆไหมนอกจากตัวพี่ต่ายที่ลดเองแล้วนะก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ที่แบบลองไปไล่ดูนะคะก็จะมีบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายหนูลดจริงๆเออสูตรนี้กินอยู่แล้วลดจริงๆก็จะมีหลายคนเข้ามาบอก เข้ามาคอมเมนต์แบบบอกแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปไล่ดูคอมเมนต์ในคลิปลดความอ้วนแบบเร่งด่วนของพี่ต่ายนะคะ ก็อ่ะอะไรอีกอะ หมดแล้วอะเออเท่านี้แหละที่แบบว่าเจอแบบเยอะมากนะคะ ก็หวังว่าคำคำตอบจากพี่ต่ายนะคะค่อนน่าจะแบบมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็พี่ต่ายขอบคุณท้ายที่สุดแล้วคือขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ติดตามพี่กระต่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าเป็นแบบเป็นคุณพี่หรือว่าเป็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปกระต่ายนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนะอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันไปไหน <laughs> เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ อะไรอะหมดแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ รอติดตามคลิปหน้าได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>